เนี่ยมึงเปิดเหรอ
เปิดได้ไงมึงไม่ได้ปิดคอมไง
ไอ้เหี้ยเราจะเปิดได้ไงฮะ
เออ
แล้วมึงรีเน็ตยัง
ไม่ได้รีกูจะไปรีเน็ตให้มึงได้ไง ไอ้เหี้ย
เราจะอยู่บ้านเดียวกัน
เออ
เออยังกับอยู่บ้านเดียวกัน
พูดอย่างไรใช้มันใช้ระบบแมนนวลในสัตว์นี่
เออ
รู้จักแต่แมนนี่ปาเกียวไอ้
เหลือเธอชิบหายเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งทำไมถังดับเพลิงมันมีอันเดียววะข้างหน้ากลางโอ้โหเหี้ยมาลงวอเยอะเหมือนกันนี่หันมาข้างหลังแล้วบานเลย
เอ้า
เอ้ามันบัฟให้เราด้วยว่ะไว้บัฟสิบหกนาทีได้อยู่ได้อยู่ขอบคุณมากครับพิมพ์ไม่ทันนะครับขอขอบคุณพูดเอาแล้วกัน
เออขอบคุณครับครับ
เอ้าไอ้เหี้ยกูลืมปรับปรับ
กูตาย
เอ้าแล้วออกออกไปได้ไงวะกูยังไม่ทันประตูกูเพิ่งเปิด
เวลามึงไม่ตรงแล้วงั้นนะมึงซิงค์อ่ะมึงซิงค์ซอง
เออ
ทำไมกดช็อตไม่ได้
อันนี้กิน
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่นนท์มาลงวอลว่ะแพ้ละเฮียแพ้ละ
ทำไม
เอ้ยมึงก็บอกว่าพี่นนท์แจกงั้นเหรอ
ไม่หมายถึงธรรมะแพ้แล้วไอ้เฮียแล้วถ้าพี่นนท์มา
อ๋อ
แล้วเสียงอย่างเบา
ทำไมผมกดช็อกไม่ได้อะ
เพราะว่าพี่น่าจะแบบตกใจอยู่
เนตตี้มีโนโฮป่ะ
เนตตี้
มีโนโฮ
อาทิตย์อาทิตย์นี้นั่นเหรอธนูเหรอ
โนโฮ
เนตตี้มีเนตตี้มีโนโฮไหม
มีอยู่แล้วแหละมีสองตัวด้วยสามตัวในวอลอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกให้โนโฮอ่ะ
ถ้ามีก็ไม่ต้องสืบ
เอาก็ต้องกดคอนเข้าที่
ทำไมผมกดช็อกไม่ได้อะ
นั่นไงไม่ได้ฟังเลยนะ
เออ
เหมือนไม่ได้ฟังเลยเนาะ
กดแข็งแน่นอนไอ้สัตว์
ก็คือว่ามีโนโฮก็เลยกดไม่ได้
ใช่มัน
ใช่ถ้ามี
ทับกับบัฟ
ถ้ามีบัฟรูปคนขึ้นน่ะที่ที่ตัวที่นั่นน่ะเห็นว่า
มีตัวอยู่ในบ้านมีในบ้าน
โอเค
ก็เลยว่าไม่จำเป็นต้องกดถูกไหม
ใช่ใช่
โอ้ย
ปกติกดก็กากอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เพราะว่าไม่จำเป็นต้องบินให้สูงเหมือนอย่างใครเขาไง
อย่างใครเขากดป้ายก็ได้นะ
ห่วย กูตายก่อน
ตั้งสติดิ
เนี่ยตายก่อนได้ไงวะ
ก็เราไม่ได้มา
เมาอะไรมาปะเนี่ย
เรานั่งคุยกัน
ที่ในบ้านยังไม่มีใครเก็บเลย
อ้าวบ้านใคร
เพราะว่าไม่ต้องบินให้สูงโอ้โหห้าหมื่นเลยเลย
เวงนะท็อปนะท็อปนะท็อปเดี๋ยวแก้ให้ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆแก้แล้ว
เออ
แก้แล้วแก้แล้ว
เอาอย่าง
ไอ้เหี้ยกูโดนทวนตั้งแต่เมื่อไหร่โดนทวนไงพวกมึงไม่ดูหลังให้กูเลย
เอาก็เห็นยากิยากิชอบหันหลังให้เขาอ่ะ
ไว้ใจกันไม่ได้ละไว้ใจกันไม่ได้ละอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยตอแหลหมารอบกัด
ไว้ใจไม่ได้
เออ
เฮ้ยไม่ด่าไม่ได้เดี๋ยวเผื่อมี เอฟ ซี เขมรดูคลิปกูไอ้เหี้ย
อ้าว
น้องไอ้สัส
มีด้วยเหรอ
เฮ้ยกูโดนแล้วกูโดนเล็งแล้ว
เอา
มาช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหลูกธนูบินว่อนจ้ะ
ใช่
ลูกธนูไม่มีตา
กระสุนในสงคราม
เออแล้วแล้วพี่นนท์แม่งกดไว้ไม่ได้ตีธนูไม่ตาย
แสดงว่าธนูเหี้ยนั่นกดไว้ไม่ได้เหมือนกันแต่มันไม่มีโนโฮนะ
จากที่แบบตอนกดก็ตีไม่ตายอยู่แล้ว
เฮ้ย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 
อุ้ยสะท้อนไอ้ยี่
ว้า
พี่นนท์อยากกดไว้ได้ปะ
โอ้โห
ออกตีเหรอ
ออกตีออกออกตี
เออตีนี่อย่างเฮียโอ้ลืมกดป้ายถึงว่า
แต่ไม่มีสหายนะออกตีอ่ะ
ถึงว่าทำไมแบบเขาฉุดกันจังเลยเออ my god
ไอ้เหี้ยแฮนเกนแม่งตีล้มหมดเลยเหี้ยล้มตึงเนี่ยนะ
ไม่ได้ตีล้มสะท้อน อยู่ในข้างในบ้านเราเหรอ
ไอ้เหี้ยมันไปตีไข่วะน่ะสิบตัวน่ะไอ้เหี้ยเก่งเกิน
อ๋อฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปั๊มหมอไงเหี้ยหาแปลก
โอ้โหไอ้เหี้ยหมุนไม้โดน
แก้แล้ว
เอ้ายิงไม่โดน เอ้าเหี้ยไฮนิเกน
กูแก้พี่ท็อปปุ๊บตายปั๊บ
โอ้ยเหี้ยไฮนิไฮนิเกนโดนไอ้สินไปสี่หมื่นไว้เหี้ยเรื่องอย่างเอาไอ้เหี้ย
จะอ้วก
เหี้ยไอ้สินมันเอาเรื่องวะ
เออ
อะไรมัน
ไอ้สินมันเป็นนักสู้
หายไปเยอะจัง
โหพี่นนทวนก็ยังไม่จีหรอ
ทวนปีแล้วจ้า
ทำไมดูมันแบบขาวๆอ่ะ
มันกากาใช่ไหม
มันไม่ได้สิบสองไง
ไม่ไม่เกี่ยวไม่ได้ถามถึงแสง
เอ้ามันขาวสิขาว
มันไม่ค่อยได้ออกแดดเปล่า
สอง
ไม่ใช่นะ
พี่นนท์มันเมาอะไรวะ
เออ
ไม่ได้เมาก็มาดูดิเนี่ย
ไอ้เหี้ยกลับมาแล้ว
ให้ดู ก็เนี่ยทวนบวกสิบเอ็ดเนี่ย จีเนี่ยฟูตันเนี่ย
เหมือนคนเมาเหี้ย
เหมือนแบบ slow slow เนาะ
ชีวิตวันนี้วันนี้ใช้ชีวิต slow life เหรอหรือไง
ว่าเมาน้ำท่อมร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำงานเมาน้ำท่อมเพิ่งกลับมาถึงบ้าน
นั่นละนะเห็นไหม
เออดีดีดี
เมาน้ำท่อมร้อยเปอร์เซ็นต์
ล่วงไปดิเฮียโอเมก้า
เอาน้ำท่อมมันหนักขนาดนี้เลยเหรอวะ
ดูดปุ้นไปอีกหนึ่งมวน
โอ้โห
ย้อยๆเลย
เออพันลำอ่ะ
หกหมื่นไป
สองลำแน่นๆเฮ้ยไปไหนวะ
ใครเกิดมากูลงเลยวะ
เฮียมาให้กูตีหน่อยเถอะ
ยืนนานแล้วเนี่ย
วะ
อื้อหือ
แล้วเห็นกูได้
เฮียธนูหน่อย
ล่วงไปอีก
โอ้อะไรเหี้ย
นี่อ่ะ
พี่เห็นหนูด้วยเหรอ
กูโดนแล้วกูโดนแล้วอื้อหือ
แข็งให้แล้ว
อ้าวถอน
ไอ้เหี้ยสะท้อน
เหี้ย ปุ๊บสะท้อนดีเกิน
โดนปรู
แอมกรู
เดี๋ยว
เฮ้ยแอมเกอร์
เอาไปหนึ่งแสนสองหมื่นนะคะเด็ก
อุ้ย
น่ารัก
ๆคู่ไอ้แข็ง
เอ้ยแข็ง
อ้าวถอนไปหนึ่ง
เฮ้ยแล้วสัตว์เทวะนี่ต้องต้องไปอัพอะไรปะวะเนี่ย
ไม่ต้องครับ
แล้วมีสัตว์เทวะฟรีป่ะ
ไม่มีครับ
เอาไอ้
ก็แค่ซื้อพี่ยากตรงไหนวะพี่เลยได้ได้พี่ได้ของฟรีอะ
ด้วย
อมเกลือ
เติมสร้อยด้วยนะ
ก็กี่บาทวะ
ร้อยหนึ่ง
เก้าเก้า
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
สร้อยเดิมอ่ะ
โอ้โดนใครอ่ะอ๋อข้างหลัง
โดนไข่ใคร
เออเออเออ
หมอรีเก๊กให้หน่อยครับโอ้โห
อยู่
ก็ชอบไม่ได้เป็นกันไหมครับนี่
ฮะหมอใครเก๊กหมอใครเก๊กรีเก๊กปะ
ไม่มีเก๊กไอสัตว์
โอ้
ฆ่าไปตั้งกี่ตัวเนี่ยฆ่าไปสี่ตัว
ไหนมาดิมาดิบ้านอ่ะมาดิเก๊กให้มา
อยู่อยู่บ้านอยู่บ้าน
มานี่ดิเดินมานี่
กินเข้ากินเข้าแป๊บนึง
เดินหนีกูอีกเก๊กตัวเองก็โอ้
ทำไมวันนี้มันเล่น
ก็ไม่มีจะไปฆ่าเขาเวนแท้ๆเฮียกูจะเก๊กให้ก็เดินหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่ามันก่อนเออตายแล้ว
ตายห่าแล้วเมื่อกี้กูว่างก็เดินหนีกูกูไม่ว่างก็จะให้กู
โอ้ไอ้เฮียแข่งอย่างนี้หมดคอกดิอ้าวมันแข่งคืน
โอ้เป็นไงไอ้เหี้ยโดนแข่งบ้างอ้าวสะท้อนดาบสะท้อนพินว่ะเลิศ
ติดโล่สิวะอีเหี้ย
ไม่ใช่อีหญิง
อือหือ
โดนเป็นแสนเนื้อง
ทวนไม่
โอ้ยโอ้ยมีใครเห็นแสงกูหรือเปล่าไม่มีไม่มีโอ้ยโอ้ยนึกว่าไม่มีใครเห็นซะแล้ว
แข่งป่ะมึงเห็นกูแข่งป่ะเห็นกูแข่งไหม
ไอ้เก๊กเก๊กไอ้เหี้ยกูไม่เก๊กแล้วไอ้สัตว์
กูไปเล่นทีเดียวลูกแก้วกูหมดเลยไอ้เหี้ยกูสะสมลูกแก้วมาตั้งนานไอ้สัตว์
ตัวม้าอ๋อกูเลยยอมใจจริงๆไอ้เหี้ย
ใช่ใช่กูเลยยอมใจจริงๆเลย
ตีอะไรไม่เก๊กกูแล้วงง
ลิเก๊กให้หน่อยยูตี้ใครกูงงเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ยอีเหี้ยธนูยิงกลับหลังคุย
ธนูยิงกลับหลัง
ไอ้เหี้ยกูโดดไปข้างหลังมันตาย
ธนูยิงกลับหลังโคตรโหดอ่ะไอสัตว์เอาตายจะตอนพินตายไป
เหี้ยผ่อนหลัก
ทำไมมันตีกากาวะกูลืมกดยาอะไรวะ
นะท็อปโอ้โหเรียบร้อย
เหี้ยไอ้สินมันเดือดจังวะไอ้เหี้ย
เสื้อหมด
โดนยังเข้าเบ้าตายยังยังนี่หว่า
เสื้อหมดสิบสอง
เลือดเลือดยังไม่หมด
กูได้
เสื้อใคร
แล้วได้ฆ่ามันปะได้ฆ่ามันปะ
ได้คาอยู่
โอเค
โอ้โหแข่งกูอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้สิน
ไอ้เหี้ยมันตีกูแข่งมาถึงมึงเลยเหรอวะ
น้องแจ็คพี่เองพี่ล้างแค้นให้เอง
ไอ้สินถีบหน้าหงายไป
โอ้ยสามสามไม่ตายอืมสี่หมื่นป้าย
ล่วงไป
ไฮเกนได้บ้าง
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สินแม่งยังเดือดอ่ะไอ้สัตว์
นี่เอาอย่างเรื่องแป๊บนึง
อยากเอาเรื่อง
เดือดกว่ากูเดือดกว่าต่อยหมอยเหรอวะ
โอ้โหต่อยหมอยที่ไม่ได้ขี้ตีนมันอะ
โอ้โห
เหี้
ยต่อยหมอยอือดูไอ้สินอะ
ไอ้สินแม่ง
สัตว์
ไอ้เหี้ยสินมันเข้ากูแล้ว
ปิดคอมดีกว่าอย่างงี้เฮียไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์โยกังเจอคนโหด
ปกติเขาไม่เล่นอยู่แล้วไอ้
มึงสู้ไปกับมอนเถอะนะ
สู้กับมอนเถอะ
สู้กับมอนก่อน
เออ
อืม
ไอโดกำลังเมมอยู่เว้ยตอนเนี้ยดูดิแล้ววอลเหลือตั้งเจ็ดนาทีเมมเมมไอโดบอกกำลังเมมเมมอยู่เมม
เมมอะไรวะ
สู้นะโดโอ้โหวานต้องเห็นยากิโดยังเมมทั้งวอลเฮีย
ขอหน่อย
ขึ้นอันดับกันไง
กูไม่ได้เมม
โอ้โห
หลับตาเล่นอยู่
ให้มันไปเฮ้อะอันดับอะกูกูกูเล่นกระป๊อกกระแป๊กไปเรื่อยๆ
เฮีย
โอเคโอเคได้ได้ได้
ให้โดติดที่หนึ่งกับเขาบ้าง
อ่าอ่านั้นเดี๋ยวแกล้งแกล้งอารมณ์หลุดแล้วแหละ เดี๋ยวอารมณ์ที่บ้านกันทำอารมณ์กัน
ให้โดมันมีกำลังใจเล่นทัวร์หน่อยเดี๋ยวก็เลิกเล่นอีกไอ้เหี้ย
อ่าทำอารมณ์ก่อนแล้วกัน
มึงมึงดองยาไปเนี่ยยากิ
ไม่ดองไม่ดอง
ไม่ดองก็มาเวลต่อเลยเดี๋ยวกูจะรีคอมรีเน็ต
เออเออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอสเสร็จก่อน
ไม่ทันกูล่วงไป
ไปรถถังรถถัง
หมัดที่อะไรล่วงไปได้หกหมื่นอ่ะ
เหี้ยเลย
เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย
เหี้ยเก๊กแก๊กมันสุดยอดเลยว่ะ
ธรรมดาครับ
แม่งไม่ตีวะ
แต่กดช็อกไม่ได้นะหินที่ฝ่ายกูชีวิต
ไอ้เหี้ยหมอแม่งยืนอยู่นี่สามตัวสัตว์กูวิ่งจะถึงแล้ว
กดไม่ได้เพราะ
กูวิ่งจะถึงแล้วกูวิ่งจะถึงแล้ว
ออกก็ออกก็ไม่ได้อีก
กูวิ่งถึงแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยถ้าสมมติมีคนวิ่งมาปาดหน้ากูนี่กูร้อนเลยนะไอ้สัตว์
เออมันมีโนโฮไม่งั้นหายไปตั้งห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อมันทำข้างในบ้านไม่ได้ใช่ไหมโดนกองทัพถล่ม
เฮ้ยเข้าบ้านธนูเข้าบ้าน
นินหรือเปล่านินหรือเปล่าวะพอดรัก
นิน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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหโดนทวนไอ้สัส
หยุดล็อกกูหยุดล็อกกู
ยากิกูหรอ
เออไม่หยุดว่ะไม่หยุดว่ะ
เนี่ยนอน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 ยืนอย่างนาน
นอนนอนไม่ล่ะวะหัวใจมันกระซับกระเซิง
เป็นอะไร
กูชอบจริงๆเลยร้อง
เหี้ยวิ่งมาจามหน้ากูเลยสัตว์
ใครว่าแจ็ค
เป็นยังไงวะมันวิ่งผ่านท่านแปลงไปหมดเลยเนี่ย
ธรรมดา
บวกกับพี่นินจา
ไม่เห็นคมหมดหรอพี่คมที่มีแบบคมยังไม่เข้าไทยอ่ะเหี้ยแต่ตัวกูมีแล้วเท่ปะ
เออ
เท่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 
คุมข้างคาวเลือดอ่ะเหรอ
เหมือน
มึงมึงยังมึงยังเก่งเลยเหี้ยโอ้โหยังเท่ยังแบบโอ้โหยังโคตรคนนี้
ไอ้เหี้ยแต่ไม่มีใครสู้คุมนกแสกยากิได้หรอก
ฮะคุมเหี้ยอะไร
ใกล้คุมนกแสก
อะไรนกออก
เอาแล้วออก
ล่วงไป
คุมเวตาลเลยแบบนี้
เออ
ไอ้เหี้ยหมัดมันใส่
นกออกแล้วแต่น้ำยังไม่ออกเลยตอนเนี้ย
เนาะ
ไอ้เหี้ยอ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเมียมันก็โพสต์อีกนะเมื่อหกวันที่แล้วกูเห็นอยู่นะ
โอ้ยไม่มีใครให้กูฆ่ามันจะวิ่งฆ่า
โอ้แข็งไอ้สัส
โอ้คิดว่าจะรอด
สัตว์เมื่อกี้
จันแตงธนูเอื้อ
ดูดิทวนโรธนูยิงตายอีกแล้วดูดิแค่ยืนนิ่งๆพอเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องกูฆ่าเองไอ้สินนะดูดิ
เออเอ้ยเลือดนี้อยู่สองหมื่นสี่
โอ้โหฟันไม้ออกไม่ใช่ฟันไม่โดนยิงไม้โดน
กูเข้าบ้านมันบ้างวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมาแก้แค้น
โอ้ยเหี้ยเมยูจินแม่งยิงอย่างแรงเลยสัตว์หมื่นสี่
ไอ้เหี้ยแม่งกลับไอ้เหี้ย
ไม่ไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยพีเนี่ยแม่งกลับมายิงเราเฉยเลยนะเห็นปะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ไอ้เหี้ยตายไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์กลับมากูเฉยเหี้ย
มาสู้กูในบ้าน
ไอ้สีน้ำมันลูกสวย
เฮ้ยไอ้สีไรต้องบอกพี่ดิว่าแจ็ค
โน่
ขอบคุณครับ
สวยสวย
ไอ้เหี้ยถั่วนั้นต้องโผล่มาจากข้างหลังแน่ๆนี่ไงนี่ไง
นี่ไงหมด
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมนี่ไง
หมดแล้ว
กูรอเลยกูรอเลย
อืมหลังธนูยืนเฉียดเฉียดยิงยิงฟรีอยู่
อุ้ยนี่ธนูฟรีธนีฟู
ไอ้หมัดตายซะมึงใส่นวมมาปะเนี่ยอืมล่วงไปอีกดาบ
นี่ นี่นี่นี่ค่ะ
ไอ้สัตว์ฆ่าไปสอง
ได้ก็
ใส่นวมมาปะเนี่ย
ชีวิต
ไปเก่งกันแล้ว
ไอ้นี่ไง เก๊กไงมันอยู่ที่เก๊ก
ไอ้เหี้ยจะตี
พูดมีเหตุผลนะพูดมีเหตุผลนะ
ไม่มีใครมาช่วยกูเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
โคตรน่ากลัวเลย
ใช่พูดมีเหตุผลพูดมีเหตุผล
น้าแม่ง
ยากิแล้วอุ้ยยากิเป็นลม
น้าแม่งใส่มุม
เป็นลม
ใส่กุมสมแล้วก็ได้เป็นสี่กาท็อปไปเหี้ย
พี่นนท์นั่นพูดดังว่ะไอ้เหี้ยแจ็คเป็นลมด้วยเลย
เป็นลมเมื่อกี้ยากิเป็นลม
อืม
กลุ่มยากลุ่มนาท็อปแม่งโคตรสวยอะเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองเต้าหลิน
เพราะจะจะวันมันเศร้าหลินโดนจับ
ล่วงไปดิผิน
โดนลวก
เจ้าเขาเท่าหลินโดนแล้วนะ
เออโดนลวกไปแล้ว
เจ้าว่าวัสลินที่จีนเหรอ
โดนลวกไปแล้ว
โอ้โหธนู
เอ้าโอ้โห
ทวนเนี่ยนี่เออนั่นไงกูบอกมันชอบเข้าหลังกูบอกแล้ว มันชอบเกิดนอกตบหลังเราไงมันเล่นมันเล่นสูตรนี้ไง
ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะกล่องสมบัติเหรอ
ทำไม
สร้อยอ๋อสร้อยคอมังกรทอง
นี่กูแค่ตีธรรมดาก็ตาย
สองหน้าสามนี่แหละ
นั่นแรก
พิมพ์ว่าสร้อยมันก็ได้แล้ว
โดนสะท้อนพินอีกโอ้
หมามาให้
ต้องรีปานไหมเนี่ย
โอ๊ยโดนธนูเก็บธนูไว้ก่อน
ลงวอหนึ่งก็รีทีหนึ่ง
ต้องต้องมากันนูกับกันพินแล้ว
แจ็ควิ่งมาแจ็ควิ่งมาแจ็ควิ่งมาโอ้สะท้อน
ตีจ้ะ
อ๋อสะท้อนด้วยไงเมื่อกี้เห็นสะท้อนด้วย
โอเคโอเค
เอาอีกคนเฮียก่อน
ยาระเบิดแล้วหมด
กูเร็วกว่ากูเร็วกว่ารอบนี้
ล่วงดิเรียบร้อย
ยิงพร้อมกันยิงพร้อมกันไอ้แจ็คไอ้แจ็คเร็ว
ทำอยู่ทำอยู่
ๆโอ้เรียบร้อยไปแล้วนึงตามกูไปแน่ๆกูไป
สัตว์เออกูเป็นแนวหน้าไอ้เหี้ยกูตายก่อนเลย
แนวไหนก็ตายอ่ะอยู่ไหนก็ตายเฮีย
เฮียตีไม่โดนมาแข่งกูตาย
แนวหน้ากลายเป็นแนวนอนเลยเหี้ยเมื่อกี้
แนวหน้ากลายเป็นแนวนอน
มันร้อนโอ้มันเดือด
ไอ้เหี้ยถอน
โอ้โห
ไม่ใช่แข็ง
ถอนหลายสัตว์
แข็งแข็ง
กูถอน
เรียบร้อยสวยงาม
หมามาให้
จบแล้วเหรอกูกำลังมันเลย
มันจริงเอ้าไอ้เหี้ยนี่แกล้งอารมณ์หลุดแล้วเนี่ย
แย่เลยมีแต่คนโหดเว้ย